ปุ่มตัวนี้ด้วยนะครับ แบบนี้ ก็วันนี้นะครับเราก็ได้เป็นเครื่องตัดแต่งหญ้าพุ่มไม้ไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด สิบแปด โวลต์นะครับ สามารถตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ ที่มีขนาดตั้งแต่นิ้วก้อยเป็นต้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็มาในเซตกล่องแบบนี้นะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับ สิบแปด โวลต์ เป็นแบบไอออนลิเธียมนะครับ มา เรามาแกะกล่องดูข้างในเลยนะครับ มีอะไรบ้าง นะครับ ภายในกล่องของเขานะครับ ก็จะมีตัว นะครับ เป็นเครื่องนะครับ เครื่องตัดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ในการตัดนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ safety นะครับ เราก็จะประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ทุกคนนี่ครับ แบบนี้เข้าไป นะครับ ตัวนี้เขาจะให้มาเป็นที่ชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ที่เขาให้มาหนึ่งก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันเสื่อมหรือมาอย่างเงี้ย เราสามารถไปซื้อมาเพิ่มเติมได้นะครับ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนใช้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้แล้วแต่การใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับที่กันเศษไม้เศษ หินอะไรกระเด็นใส่นะครับ มีแค่นี้ครับ การประกอบไม่ยากครับทุกคน นะเราประกอบให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะใส่ ตัวที่กันนะครับ กันฝุ่นกันอะไรเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้แค่ประแจนะครับ ไขควง ไขควงนะครับหนึ่งตัวแค่นั้นนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราก็ขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ safety นะครับ เวลาใช้งานเราต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราจะกดงานใช้งานแบบให้มันค้างเรากดปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นที่ปรับระดับนะครับ หันซ้ายขวานะครับเฉยๆนะครับ ตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ใบเลื่อยก็จะเป็นแบบ ใบเลื่อยสองทิศทางนะครับนี่ครับ ก็จะมีที่ครอบมาให้ด้วยนะครับนี่ครับ เวลาออกใช้งานเราก็ดึงออกแบบนี้นะครับ เวลาเราจะเก็บเราก็ดึงเข้าแบบนี้นะครับ เรามาลองดูดีกว่านะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ สิบแปด โวลต์ เสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีใช้งานถ้าเรากดแบบนี้มันจะยังไม่ทำงานนะครับ เราต้องกดดันตัวนี้ก่อนนะครับ หนึ่งครั้งแล้วกดปุ่ม นะครับ ดันตัวนี้เข้าไปแล้วกดปุ่ม เนี่ยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงเลยดีกว่านะครับ ให้ดูนะครับ ถ้ากดแบบนี้ไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันเป็น safety เราต้องกดแบบนี้แล้วก็กดปุ่มปุ่มตัวนี้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ มาลองดูเลย นะครับ ได้ไหม เนี่ยครับที่ผมตัดเมื่อกี้เห็นไหมครับเนี่ยครับ ใช้งานง่ายนะครับน้ำหนักเบา นะครับทีนี้ เดี๋ยวจะลอง ตัดแต่งกิ่งนะครับด้านข้างลองดูนะครับว่ามัน จะสวยแล้วก็ตรงไหมนะครับเราทำให้ดู นะครับ นะครับ ถ้าเราอยากจะเล็งให้มันตรงนะครับ แบบนี้ก็ได้ ถือว่าคม นะครับตัวนี้หลังจากที่เราตัดนะครับสังเกตดูนะครับสภาพแบบนี้ อันนี้ด้านบนนะครับ ก่อนตัดกับหลังตัดนะครับมันจะมี เล็กกิ่งให้ขนาดใหญ่ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ มันจะเรียงสวยตรงเป๊ะเลยนะครับ แบบนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสภาพหลังจากที่เรา ดัดเสร็จนะครับตัดเสร็จ แต่ก่อนรกรุงรังเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นแถวเรียงสวยเลยนะครับ นี่ก็ตัดเสร็จ ใช้เครื่องตัดเรียบร้อยนะครับ สวยงามเลยครับอันนี้ก็ต้องรอให้มันผลิใบออกมาก่อนนะครับ มันถึงจะเป็นพุ่มสวยงามนะครับ เพราะเราเราเพิ่งดัดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ด้านในนะครับ ที่เราตัดเห็นไหม แต่ก่อนมันจะรกรุงรังเลยนะครับเห็นไหม อันนี้ก็จะสูงเข้ากันเลยนะครับ